อ่าสวัสดีครับ พูดถึงการวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็งานวันนี้นะคะก็ถือว่าได้เป็นได้ทำลายสถิติของเราได้อีกรอบหนึ่งนะคะก็คือมีผู้คนเอ่อโดยเฉพาะดาราศิลปินที่ร่วมรับรางวัลเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ซึ่งเราก็เห็นถึงว่าเป็นศักยภาพของเราที่ทั้งทั่วโลกเอ่อโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนนะคะก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานของเราและครั้งนี้ก็เป็นสถิติที่ว่ามีดาราศิลปินที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะคะก็มากที่สุดในรอบ แปดครั้งที่ผ่านมานะคะก็คือครั้งนี้รอบที่เก้าเนี่ยเอ่อเป็นปีที่มีดาราศิลปินจากต่างประเทศมามากที่สุดนะคะ ค่ะ
เห็นว่าได้รับเสียงตอบรับจากทั้งศิลปินดาราทั้งจากที่จีนแล้วก็ที่ไทยเข้าร่วมงานนี้มาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะครั้งนี้ที่ดาราศิลปินที่เดินทางจากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีสิงคโปร์ฮ่องกงนะคะก็ประมาณยี่สิบกว่ากลุ่มอะค่ะ ค่ะ
อย่างเกณฑ์การคัดเลือกการมอบรางวัลในแต่ละประเภทอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เกณฑ์ของเรานะคะก็ได้คัดมาจากเรตติ้งในการพูดถึงโดยเฉพาะในสื่อสื่อจีนนะคะหรือโดยเฉพาะในสื่อ Thailand Headlines ของเราค่ะว่าในรอบปีที่ผ่านมาเรามีการเอ่ยถึงมีการรายงานข่าวถึงในส่วนของเอ่อเรื่องราวของผู้คนคนนั้นหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของผู้คนคนนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้แต่ซึ่งข่าวทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นข่าวเชิงด้านบวกนะคะค่ะ
อย่าง ปีนี้ค่ะสายใยของจักรวาลค่ะ
ค่ะสายใยเครื่องศตวรรษก็คือในส่วนของปีนี้นะคะความหมายของงานเวทีมอบรางวัลเนี่ยนอกจากจะเป็นการที่สรรเสริญบุคคลที่เป็นบุคคลแบบอย่างแล้วยังถือว่าเป็นการที่ จุดสำคัญในส่วนของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ด้วยนะคะก็เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีนห้าสิบปีค่ะเราก็จะเห็นถึงว่า ปีนี้มีดาราศิลปินจากทางประเทศจีนเดินทางมากันเยอะมากแล้วก็มี ผู้คนจากเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นศิลปินจะเป็นนักธุรกิจหรือจะเป็นในส่วนของเรื่องราวผลงานต่างๆของทางประเทศไทยก็ได้รับความนิยมจากทางเมืองจีนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ผลงานของประชาชนของทั้งสองประเทศค่ะ
อย่างวันนี้นะคะเองทางผู้จัดเองก็ได้มีการนำเสนอชุดไทยเหมือนกันเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ในการมอบ
ใช่ค่ะก็อย่างชุดที่จีจี้ใส่นะคะก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ทางจีจี้ในฐานะผู้จัดงานนะคะใส่เป็นชุดสไตล์ไทยค่ะโดยดีไซเนอร์ไทยนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใใจอย่างหนึ่งนะคะที่ในส่วนของชุดสไตล์ไทยหรือแฟชั่นไทยก็ได้เข้าสู่เวทีโลกค่ะ
แบบนี้จะมีกิจกรรมหลังจากนี้แบบว่าเป็นการสานสัมพันธ์เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เพราะว่าถ้าเคยติดตามงานของเรานะคะจะเห็นว่าตั้งแต่ปีหนึ่งปีที่หนึ่งถึงปีที่แปดเอ่อทางจีจี้จะใส่ชุดเป็นสไตล์จีนหมดเลยจะเป็นจีนขี่เผาหรือปีที่แล้วจีจี้ใส่ชุดของดีไซเนอร์ไทยเช่นกันเป็นของโพเอมนะคะแต่ว่าทางก็คือจัดเป็นสไตล์ของจีนค่ะโดยดีไซเนอร์ไทยแต่ปีนี้นะคะเราก็ค่อนข้างจะฉีกแนวเพื่อจะเพื่อเป็นการเคารพในส่วนของความสัมพันธ์ไทยจีนให้มากที่สุดนะคะก็คือโดยจีจี้ซึ่งเป็น คนที่เป็นเชื้อสายจีนนะคะเป็นคนจีนที่มาทำสื่อภาษาจีนในเมืองไทยเราก็ใส่ชุดไทยให้ทั้งคนไทยและคนจีนให้ทั้ง ประชาชนโลกได้เห็นถึงว่าความงดงามของส่วนของชุดไทยก็ เป็นที่เราน่าภูมิใจเช่นเดียวกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้แสดงความยินดีกับเหล่าศิลปินที่ได้รับรางวัลในวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลของปีนี้ทุกท่านนะคะเพราะว่าทุกท่านที่ได้รางวัลในครั้งนี้นะคะก็ไม่ใช่เพียงแค่ รางวัลเดียวแต่เป็นในส่วนของการที่ให้พิสูจน์ได้เห็นว่าผลงานของพวกท่านนะคะก็ได้เป็นที่รับรู้ได้เป็นที่มองเห็นจากทาง ระดับอินเตอร์ระดับชาติค่ะ
ที่อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์เป็นยังไงคะที่แบบมาเป็น partner กับเราการจัดรางวัล
ค่ะ ก็ซึ่งปีนี้นะคะก็เราก็ได้รับสปอนเซอร์รับผู้สนับสนุนของเรามากมายนะคะแล้วก็ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนและ partner ของเราทุก ทุกองค์กรนะคะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของ partner หลักของเราซึ่งเป็นจุ๊บมิวสิกนะคะที่ ร่วมการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การันตีว่าปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
ใช่ค่ะก็เอ่อก็คิดว่าปีของเรานะคะทุกๆปีเราก็พยายามที่จะทำให้ดีขึ้นในส่วนของทุกๆปีนะคะแล้วก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเอ่อให้ เอ่อตั้งใจในส่วนของเรื่องพิธีการของเรานะคะก็คิดว่าคงจะไม่ผิดหวังนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยกโต๊ะออกแล้วเก็บ insert ทีเดียวเลย